สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ อยู่ กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ กับวันหนึ่งวันวันหยุดนะฮะ จะไม่บอกแล้วว่าวันไหนนะครับ เดี๋ยว ใครๆเขาดูก็เดี๋ยวจะเป็นวันเดิม <laughs> นะฮะ กับงาน แก้ปัญหาไฟท้ายไฟถอย แคมรี่นะครับ ปีศูนย์ห้านะครับ ไม่ติด นะครับ ไฟท้ายไม่ติด อันดับแรกเลยจะดูอะไรก่อน ดูไฟครับ เอ้ย ดูฟิวส์นะครับ ดูฟิวส์ ดูตำแหน่งไฟนะครับ ฟิวส์ขาดไหมนะ แล้วก็ ดูไฟท้ายนะครับว่า หลอดขาดหรือเปล่านะครับ แต่คันนี้ก็จะเป็นรถเทพ คันนี้ก็จะเป็นออกแนวรถเทพนะ นี่ครับ อ่า รถซื้อมือสองมาอีกแล้ว ก็เอามาก็ไฟท้าย ไฟถอยไม่ติดนะครับ ไฟถอยไม่ติด และอันนี้คือลายไฟถอยนะครับ อันนี้เป็นรถอูอีกแล้วนะครับรถอู จากอีกอูหนึ่งนะครับส่งมาให้แก้ไขให้ กะว่าจะเป็นเรื่องกล้วยๆนะครับนี่เป็นเรื่องกล้วยๆนี่มันไม่กล้วยแล้วครับ จากกล้วยเขียวๆกล้วยเริ่มเหลือง <laughs> เอ้า เมื่อวานยังเขียวเลยเด้ วันนี้เหลืองแล้วเนี่ยพร้อมรับประทานนะครับอาหารเที่ยงนี่วันนี้ไม่ต้องซื้อข้าวกิน วันนี้เราจะทำ เรื่อง อ่าหมูเคี่ยวตันให้เป็นเรื่องกล้วยๆ นะครับ อ่างานคันนี้นะครับ มันเรื่องกล้วยๆจริงๆเพราะอะไรรู้ป่ะ เขาเช็คกันหมดเนี่ยเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้รื้อนะ เนี่ยผมไม่ได้รื้อนะเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยผมไม่ได้รื้อนะมันมาอย่างนี้เลยนะ นี่นะ นี่ผมไปดูอะไร ที่ว่าผมจะบอกว่ามันเป็นเรื่องกล้วยๆจริงๆ <laughs> ผมมาเนี่ยพักเดียวผมรู้เรื่องเลยว่ามันทำไมมันถึงง่าย นี่เขารื้อมาหมดแล้วเนี่ยเบาะเบาะนี่ผมไม่ต้องมารื้อเลยนะ นี่พี่ทันเขารื้อมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แหม ต้องรื้อกันขนาดนี้เลยเหรอแค่ไฟถอยไฟถอยไม่ติดเนี่ย อันนี้เป็นเครื่องมือในการตรวจเช็ค สายไฟช็อตนะครับ วัดโอห์มวัดความถี่ก็ได้ นะครับตัวนี้นะครับ มั่วตัวหมดแล้ว นี่ครับใช้ตัวนี้นะครับในการตรวจเช็คปกติจะเป็นของ Autel นะอันนี้จะเป็นตัวเลียนแบบนะครับ ซึ่งลองใช้อย่างนี้ต้องเป็นเมนูภาษาไทยด้วยนะครับ สามารถตรวจเช็ครูปคลื่นความถี่วัดโอห์มวัดอะไรได้นะครับแล้วก็วัดจุดช็อตของสายไฟได้นะครับ ไม่ใช่ตัวนี้ก็ไม่ได้ถูกนะ สำหรับคนที่เขาคิดว่ามันแพงอ่ะมันก็ไม่ได้ถูกนะครับแต่ของผมคิดว่ามันถูกเพราะว่ามันไม่แพง <laughs> นะนี่หรือยันนี่เลยครับ ยันกล่อง บี ซี เอ็ม เลยนู่น มายันนู่นเลยนู่นนะครับฝั่งนู้นนะครับเกี้ยงเกี้ยงตับเกี้ยงตับ เหมือนกับวิทยุนี่เจ้าของเขาเพิ่งใส่มาด้วยนะเขาซื้อมาแล้วก็ถอดอันเก่าออกอันเก่ายังอยู่ท้ายรถอยู่เลย เนี่ยนะครับ ตรวจเช็คแล้ว ใช้มิเตอร์วัด สายไฟไม่ช็อตไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ่าทีนี้ เขาก็อู่เนี่ย เขาก็จะมาเล็งแต่สายชุดนี้นะ เนี่ยเขาจะมามาดูแต่สายชุดเนี้ย ว่าไฟทำไมไฟถอยมันไม่มา ทำไมไฟถอยไม่มานะครับเพราะว่าไฟถอยมันอยู่ตรงนี้นะ ไฟถอยอยู่นี่นะครับ นะครับ เวลาเรามาเช็คผมก็มาเดินดูไปดูมา นี่ครับไฟถอยมันอยู่นี่ นี่ขั้วสายไฟมันโดนตัดนะมันโดนตัดไปนะครับ นี่มันอยู่นี่นะครับอยู่ข้างในเนี่ย เห็นไหม สายไฟมันโดนตัดออกเพราะว่า มันไม่รู้จะไปใส่ตรงไหน ก็เลยเอะใจ ทีนี้เรามาดูที่ อ่าปลั๊กตัวนี้ นะปลั๊กตัวนี้มาแค่สองเส้น แต่ทำไม ฝาท้ายหลอดทำไมถึงเยอะแท้นะครับหลอดไฟเยอะเยอะมาก ซึ่งผมเช็คแล้วเนี่ยไฟถอยมันมาปกติ อ่ะเอะใจอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเส้นนี้มันเป็นไฟถอยก็ทั้งทั้งนี่มันมีไฟถอยเอ๊ะ เอ๊ะโอ้อะหรือว่า เส้นนี้มันจะเป็นไฟถอยแยกมาอีกเส้นหนึ่งแต่ทำไมมันคนละสี มันเป็นแดงฟ้านะครับ ส่วนไอ้เส้นนั้นมันเป็นอ่าแดงดำ จากสวิตช์เกียร์มามันก็แดงดำออกมาจาก ออกมาจากอ่าที่เกียร์มามันก็เป็นแดงดำนะครับเขาจะไม่ทำให้มันวุ่นวายหรอกนะ เนี่ยครับ ออกจากเกียร์มานะเกียร์มามันก็เป็นแดงดำนะครับนี่ แล้วก็มาเข้าลายไม่มีขาดใช้ได้ปกติหมด นี่พาพาพาช่างเครื่อง งงด้วยนะครับ ส่วนไอ้ที่ฝาท้ายนะครับนี่มันจะมาสามเส้นนี้ นี่อันนี้มาฝั่งซ้ายรถนะนู่นจากฝาท้าย จากฝาท้ายมามาโผล่ลายนู้นนะครับแล้วก็ข้ามฝั่งมายาวมาถึงปลั๊กบนตรงนี้เห็นไหม เนี่ย ทำไมเขาถึงทำแบบสับขาหลอกเราเนี่ยเพราะว่ามันต้องแยกไปอุปกรณ์อื่นอีกนะ ซึ่งตัวเนี้ยจริงๆแล้วนะครับ มันไม่ใช่ไฟถอย มันคืออะไร <laughs> มันคืออะไร ไปเดี๋ยวเดินพาข้ามไปอีกฝั่งนึง มันคืออะไรมันคือไฟอะไรเอ่ย อืมนี่มันเรื่องกล้วยๆจริงๆนะเนี่ย มันคืออะไร มันคืออะไร นี่ครับ มันคือไอ้นี่ มันคือไฟตัดหมอกหลังนะพี่น้องนะ มันคือไฟตัดหมอกหลัง อยากจะบอกจริงเลยว่า มันเป็นอะไรที่การสับขาหลอกช่างสุดยอด <laughs> นี่ครับ พอเปิดไฟตัดหมอกหลังเอาสวิตช์มาเสียบปุ๊บไฟติด โป๊ะเชะเขาให้ก็คือ นี่คันนี้นะท้ายมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันสวยงามนะฮะ แต่ มันมันเสียตรงไหนรู้ไหม มันมี มันมีข้อข้องใจตรงไหนรู้ไหม มันมีที่สังเกตตรงไหนรู้ไหมนะครับ ที่ผมบอกแรกๆนะครับรถคันนี้รถปีสองพันห้า นะครับปีสองพันห้า แต่ ไปเอาไฟท้ายของปี สองพันสามมาใส่ <laughs> รถปีสองพันห้านะครับ ถ้าใครอยากรู้นะครับลองไปดู ใน Lazada ก็ได้นะครับ สองพันห้า มันจะเป็นไฟสีส้ม สีขาว สีแดงแล้วมันจะมีไฟถอยคาดตรงนี้หน่อยหนึ่งนะนี่มันอยู่ในนี้นะครับไฟถอย นี่เห็นแนวไหมเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับมันจะมีไฟถอยอยู่ในนี้นะ แล้วตรงนี้มันจะมีมันจะเป็นแค่ไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกหลังนะครับไฟจ้าจ้าแสบลูกตาน่ะ นะมันจะมีแค่นี้แหละนะครับตรงนี้มันจะแดงหมดเลย นะครับ ต่อเขาก็เช็คกันไปดิ ผมก็ถามบอกเนี่ยเอารถอะไรให้ผมมาทำเนี่ย เอ่อไม่สังเกตตรงนี้เหรอว่า ทำไมหลอดไฟมันมีสามเนี่ย อันนี้ก็สองไส้อันนี้ก็อีกหนึ่งหลอด ก็เท่ากับเหมือนมีสามดวงอ่ะแต่ปลั๊กไฟเนี่ยออกมาแค่สองเส้น ตรงนี้มันก็โดนตัดไปเห็นไหมเนี่ยตรงนี้มันโดนตัดไปอีกปลั๊กหนึ่ง หรือไม่ก็เป็นปลั๊กใหญ่นะครับ เนี่ยอาจจะมีอีกปลั๊กหนึ่งนะโดนตัดไปนะ อู่เขาบอกว่า เออ ไม่รู้สิบอกไฟผิดรุ่นแน่นอน เพราะว่าคันนี้ผมวัดไฟถอยแล้วนะครับเช็คไฟถอยจากเส้นนี้มันมานะ มันมาปกตินะครับซึ่งลายนี้มันจะเป็นตัดหมอกหลังนะครับ ลายนี้มันเป็นตัดหมอกหลังสรุปรถคันนี้มันไม่ได้เป็นอะไรนะ มันเป็นที่ไอ้คนที่มันเปลี่ยนไฟมา มันไปเอาไฟคนละรุ่นมาใส่นะ นี่ครับ เรื่องกล้วยไหมตอนเนี้ย <laughs> เรื่องกล้วยอันไหนน่ากินมั่งวะเนี่ย เนี่ยถ้าถ้าผมทำช้าเนี่ยเดี๋ยวเน่าแน่นอน ดีนะเมื่อคืนปิดฝาไว้สงสัยเขาจะต่อไฟถอยด้วยละมั้ง เนี่ยเพราะกล้องมันมารอแล้วนะกล้องรอแล้ว นี่กล้องเนี่ยนะกล้องใหม่ๆเลยนี่ของใหม่เลยแต่ ต่อไฟถอยไม่ได้นะครับเพราะว่ามันต้องใช้ลาย เนี่ยต้องใช้ลายไฟถอยนะครับ ในการเปิดกล้อง แต่จริงๆอ่ะคันนี้มันก็มีกล้องของเดิมมันก็มีกล้องอยู่นี่ มีกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ สายไฟเก่ามันอยู่นี่ นี่ อยู่ตรงนี้นี่ ของเดิมของเก่าเขานะ ของเดิมมันติดรถมา นี่เขาเปลี่ยนใหม่ เจ้าของใหม่ก็ซื้อมาก็มาเปลี่ยนใหม่ครับ เจ้าของตังเยอะ คันเนี้ย เจ้าของตังเยอะ แต่ตัวรถสวยๆนะ ตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ หรือ สองจุดสี่ เนี่ย สองจุดศูนย์ วี วี ที ไอ นะครับ สองจุดศูนย์ จี ตัวท็อป ดิสหลัง อืม เอ บี เอส Airbag นะครับ แต่ไม่มี ไม่มี ไม่มีลายบอก เอ่อ ตัวหลังนะ เนี่ย ตรงเนี้ย เวลาเราถอยจอดอะ parking อะนะครับ เวลาเราถอยนะครับ เซ็นเซอร์เตือนรอบคัน ไม่มี แล้วก็พวก cruise lock control อะไรก็ไม่มีนะครับ มันตัว G ได้ไงวะ มันไม่เหมือนไม่ใช่ตัว G นะ มันเหมือนแค่ตัว E อะไรประมาณนี้ มันเหมือนกับว่าผ่านการหมก อันเนี้ย รุ่นพวก Toyota Camry เนี่ย รถพวกเนี้ยมันสวยๆเกือบทุกคันเลยนะ ถ้าล้างดีๆ สวยทุกคันนะครับ นี่พวงมาลัยนั่นแหละนะครับ ยุ่ยร่อนแล้วนะครับข้างใน สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่สามารถทำความเร็วได้ แต่กล้องจับความเร็วไม่สามารถตอบสนองเกรด สองร้อยสี่สิบ ของท่านได้ เขาตอบสนองอยู่แค่ แปดสิบ เก้าสิบ <laughs> ถ้าท่านเอ่อเลย หนึ่งร้อย ไปนี่ กล้องจะทำงานทันทีนะครับ ใบสั่งท่านจะโดนตามถึงบ้าน นี่ฮะ รถผลิตมาใหม่ๆ ผลิตมาทำส้นตีนอะไร สองร้อย กว่าแรงม้า ไอ้สัตว์ขับได้แค่ เก้าสิบ <laughs> ไง ซื้ออะไรกันครับ ซื้อรถซื้อทำไม ขับเร็วก็ไม่ได้เฮียใบสั่งก็ถึงบ้าน ทับเส้นนิดเดียวก็เอาแหละนะ อืม บนบนบน อ่า ติดแก๊สด้วยนะเนี่ย ติดแก๊สด้วยเนี่ย เหมือนเพิ่งติดมาเลย ติดมานานแล้วนี่หว่า แต่มันเหมือนไม่ใหม่เลยวะ ยังไม่ใหม่อยู่เลยอ่ะ เนี่ย ของไม่ใหม่เลยเนี่ย เหมือนกับแก๊สหมดอายุหรือเปล่า แล้วเขาเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่ เพราะว่าลายสายไฟ ลายสายไฟก็ มันก็ยังไม่เก่านะเนี่ย ปอกอันนี้ยังใหม่ๆอยู่เลย เหมือน เหมือนเพิ่งติดมา เหมือนเพิ่งติดแก๊สมา โอ้ ใครโทรมาอีกแล้วนะครับ ขอบคุณมากเลยนะสำหรับการรับชมนะครับ คันนี้ไม่มีอะไรนะครับ เรื่องกล้วยๆจริงๆ นะ <laughs> ครับ สรุปแล้วคันนี้ไฟท้ายผิดรุ่นนะ รถปี สองพันห้า เอาไฟท้ายรุ่นเก่ามาใส่นะครับ ขอบคุณนะสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยว คืออันเนี้ย เดี๋ยวผมจะเดินลายสายไฟขึ้นไปนะครับ ให้มันเป็นทั้งไฟถอยแล้วก็ไฟหรี่ นะครับ ส่วนไฟตัดหมอกเนี่ย ก็จะเข้าไปกับเป็นไฟเบรกนะครับ จะเดินเพิ่มไปอีกสองเส้นแค่นั้นพอ เป็นอันใช้ได้แล้วก็ทำปลั๊กเพิ่มนะครับปลั๊กปลั๊กเพิ่มอีกคู่นึง เพื่อให้ใช้รุ่นนี้แล้วก็ไฟติดทุกดวง มันก็จะติดไม่เหมือนแคมรี่ อันนี้จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ ต่อแบบพิเศษ สำหรับคนพิเศษ นะครับ นี่ฮะเคล็ดลับในการซ่อมรถนะครับ ให้เอากล้วยมาไว้ในรถนะฮะการแก้ปัญหาก็จะจบเร็วนะครับ ขอบคุณนะสำหรับการรับชมนะครับ ช่องเอาเก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม สวัสดีครับ